พอเปิดดูข่าวก็ไอ้ฮุนเซนแผงฤทธิ์อีกไอ้นี่มันบ้าจริงๆครับ มันบอกประชาชนชาวกัมพูชา ถ้าใครไม่ยอมกลับประเทศ มันจะเพิกถอนสัญชาติกัมพูชา และจะยึดทรัพย์สินยึดที่ดิน มันบ้าหรือเปล่าก็คนเขาไม่เอามึงแล้วไอ้ฮุนเซน มึงบังคับให้เขากลับไปเขาก็เดือดร้อน ผู้ชายกลับไปมึงก็บังคับให้เขาเป็นทหาร เขามาเสียชีวิตชายแดน หกพัน กว่าศพมึงก็ไม่เก็บศพเขา บอกจะยกหนี้ให้เขาถ้าเสียชีวิต จะให้เงินรางวัลมึงไม่ทำหาอะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนนี้ใช้กฎหมายบังคับ ใครพูดขัดหูหน่อยมึงก็ปลด โอ้ย ประชาชนชาวกัมพูชา ต้องออกมาเรียกร้องแล้วผมว่านะ บ้านเมืองมันจะวิปลาสนะที่กัมพูชานะมีฮุนเซนเนี่ย นะครับ ไอ้เฮียนี่ยาหมดฤทธิ์ ยาหมดฤทธิ์ก็ออกมาโพสต์ นะครับออกมาโพสต์มาอะไร และมันมีอำนาจมากนะฮุนเซนมีอำนาจในเขมรมากปั่นป่วนหมดครับ นะครับ ปั่นป่วนหมดนะครับ และเที่ยวนี้ บอกว่าจะส่งกำลังบาร์บีคิว บี เอช คิว กองกำลังอารักขาฮุนเซนเข้ามาประจำการแนวหน้าเลยนะครับเที่ยวที่แล้ว สูญหายไป เป็นกองพันนะครับ เที่ยวนี้ก็น่าจะหมดเลยนะครับ โอ้มันจริงๆเลยมา เดี๋ยวผมลองดูนะครับว่ามันคำถามผมจะขึ้นหรือเปล่าประทานโทษนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูนิดหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าให้ผมนี่ เข้าช่อง ตัวเอง นะครับเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวแป๊บนะฮะเข้าช่องตัวเอง กำลังไลฟ์สดคำถามจะขึ้นไหม นะครับ อ้าวถ้าขึ้นมันก็ต้องเอียงอย่างนี้ คู่กันใช่ไหมเดี๋ยวนะ มันก็ค้างอยู่ดี เออ เดี๋ยว ไม่ได้ นะปล่อยมันครับค้างก็ไม่เป็นไรนะท่านอย่าว่าผมนะครับ อาจจะตอบคำถามท่านไม่ไม่ไม่ได้นั่นนะครับ พยายามอ่านคำถามอยู่ เอาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องนี้เคยพูดมา หลายครั้งแล้ว เรื่อง หลักสิทธิมนุษยชนตามอนุสัญญาเจนีวานะครับ คุณหมอ บุคลากรทางการแพทย์คุณพยาบาลครับ ท่านไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรับรักษาทหารเขมร ที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบนะครับท่านไม่ผิด กฎอนุสัญญาเจนีวา ไม่ผิดหลัก การสิทธิมนุษยชนครับ คนที่เราจำเป็นต้องรักษาคือเฉลยศึกเราหรือคนที่ได้รับบาดเจ็บหลังจากเราไปยึดพื้นที่แล้วอยู่ภายใต้อำนาจการควบคุมของเราฝ่ายเขาไม่สามารถเอากลับไปรักษาได้เราควบคุมพื้นที่เราจับกุมตัวเขาได้แล้วอย่างนี้เราต้องรักษาถ้าเราไม่รักษาเราผิดกฎครับเราผิดกฎนะครับ ผิดกฎบัตรสหประชาชาติอนุสัญญาเจนีวาหลักสิทธิมนุษยชนครับนะครับ แต่ว่า ที่มาเรียกร้องกันว่าเอาทหารเขมรที่ได้รับบาดเจ็บหลังจากที่การปะทะกันสิ้นสุดแล้วจะข้ามมารักษาที่เรา อย่างนี้ไม่มีความจำเป็นต้องรับครับแต่เราพูดไปเพื่อไม่ให้ชาวโลกเขาว่าเรา ก็บอกว่า เนื่องจากขณะนี้บุคลากรทางการแพทย์ของเราเนี่ย มีไม่เพียงพอ นะครับมีไม่เพียงพอสถานที่เนี่ยมีไม่เพียงพอที่จะรองรับการรักษาประชาชนภายนอกได้นะครับ เนื่องจาก เกิด เขมรมาบุกยิงเราหยุกบุกยิงโรงพยาบาลเรา ใครที่เรียกร้องให้โรงพยาบาลเขารับรักษาท่านคิดดูนะ สมมุติว่ามี คนป่วยเข้ามารักษา หนึ่งร้อยคนเอาแค่หนึ่งร้อยคนนะครับ หนึ่งร้อยคน แล้วเขาส่งหน่วยแซปเปอร์เขา ส่งหน่วยทหารเขาแฝงตัวเข้ามาเป็นญาติ คนป่วยหนึ่งคนญาติสามคน บอกไอ้นั่นเป็นลุงไอ้นี่เป็นป้าไอ้นี่เป็นพี่เป็นน้อง คนป่วยหนึ่งคนมีคนมาเยี่ยมมาเฝ้าห้าคน ขณะนี้เราปิดด่านอยู่แต่เราต้องอนุญาตให้ ญาติผู้ป่วยเขามาเยี่ยม อีกห้าร้อยคน เท่ากับส่งทหารมาสี่กองร้อยแล้วนะ เท่ากับส่งทหารแฝงตัวเข้ามาในประเทศไทยเราเนี่ยสี่กองร้อยนะ เขาแกล้งเอาคนป่วยมาหรือป่วยจริงก็ได้หามมานะครับ และเอาทหารนักรบเลยฝีมือการต่อสู้ฉกาจฉกรรจ์ปลอมตัวมาเป็น ญาติพี่น้อง จริงเขาไม่สามารถสะพายข้าวหลามปืนกลมาได้ข้าวหลามพกสั้นมาได้ แต่เขาไปเดินตลาดหาซื้อมีดหาซื้อไม้หาซื้อสารประกอบหาซื้อปุ๋ย มาประกอบเป็น วัตถุ ระเบิดได้ ท่านไม่เห็นใจหมอพยาบาลบ้างเหรอ หนึ่ง ต้องฝืนใจไปรักษาคนที่ มันจะมายิงมาฆ่าเรามันมายิงใส่บ้านเรามันมายิงใส่โรงพยาบาลเรา นะครับ สอง ใครมาต้องตรวจบัตรประจำตัวหน่อยว่ามึงเป็นพ่อแม่พี่น้องเป็นญาติจริงๆหรือเปล่า นะ สามต้องตรวจค้นอาวุธ สี่ต้องจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหารไปรักษาความปลอดภัย ให้แพทย์พยาบาลที่หวาดวิตกคนไข้ก็หวาดวิตก แล้ว สมมุติว่ามีการปะทะกัน สมมุติว่ามีการปะทะกันอีก ไอ้คนป่วยที่มันแกล้งป่วยมันนอนอยู่ในโรงพยาบาลพร้อมทั้งญาติมันร้อยคน คนป่วยร้อยคนญาติมันอีก มันลุกพรวดมาจับจี้ตัวหมอจับตัวพยาบาลเป็นตัวประกัน ขึ้นมาเล่า เหมือนโรงพยาบาลราชบุรี กองกำลังติดอาวุธแค่สิบกว่าคนเข้ามายังวุ่นวายไปกี่วันนะ แล้วถ้าไอ้พวกนี้มันแปลงสภาพจากคนป่วย รวมทั้งญาติมันที่มาเฝ้ากลายเป็นทหารหน่วยรบเนี่ย จับตัวหมอ พยาบาลหรือคนป่วยเป็นตัวประกัน รัฐบาลไทยจะทำยังไง ให้คนเรียกร้องให้ทำการรักษาผู้ป่วยในสถานการณ์ภาวะ ตึงเครียดแบบนี้ จะตอบอย่างไร อย่าคิดแบบ โลกสวย แต่เราตอบสังคมชาวโลกได้ว่าเราพร้อมรักษาครับ พร้อมที่จะดูแลรักษาครับ นะครับ สำหรับผู้ป่วยที่เป็นประชาชน โดยเฉพาะเด็ก ผู้หญิงและคนชรา แต่ไม่พร้อมที่จะให้อยู่โรงพยาบาลแนวชายแดนนะครับ ให้มาอยู่โรงพยาบาลชั้นใน นะครับ จะเป็นจังหวัดอะไรก็ได้นะครับกระจายกันไป ไปจังหวัดโน้นกี่คนจังหวัดนี้กี่คนนะครับ เพื่อไม่ให้ สังคมโลกว่าเราไร้มนุษยธรรมนะนะครับแต่เราไม่ให้อยู่โรงพยาบาลตรงนั้นเดี๋ยวมันเดินทาง เข้าออกง่ายส่งกำลังเสริมได้มันแฝงตัวเอาเป็นญาติคนป่วยมาเยี่ยมได้นะครับ เรากระจายไปโดยเฉพาะจังหวัดที่มีท่านสส เรียกร้อง นะครับก็ไปจังหวัดนั้น เอาไปจังหวัดนั้นครับ ทำไมต้องเอาไปจังหวัดนั้นหนึ่งท่านสสท่านนี้ท่านจะได้ไปเยี่ยมคนป่วย ชาวกัมพูชาได้นะครับเอาของไปเยี่ยมไปเฝ้าไปดูแลได้อะไรได้นะครับ หาเสียงได้ทำชื่อทำเสียงได้นะครับ ต้องคิดทั้งด้านบวกด้านลบครับแต่เราเนี่ยต้องไม่เป็นจำเลยในสังคมโลกครับผมเข้าใจครับเข้าใจความปรารถนาดีของแต่ละคนนะครับแต่ต้องคิดทางด้านลบด้วยครับ นะครับ ท่านนึกภาพเอานะครับมีคนป่วยมานอนแล้วร้อยคน ญาติเข้ามาไอ้นี่บอกเป็นพ่อเป็นพี่เป็นน้องเป็นผัว เอาทหารแฝงตัวเข้ามา ชิบหายเลยนะครับ เกิดมีอะไรเราส่งเครื่องบินไป โจมตีฝ่ายตรงข้ามนะครับมันลุกฮือเข้ามานะครับลุกฮือเข้ามาจับหมอจับพยาบาลนะครับจับคนป่วย นะครับตรึงคนป่วยเข้าไว้เป็นตัวประกัน นะครับ ลำบากแล้วนะครับลำบากแล้วนะครับ ลำบากแล้วท่านลองคิดดูเถอะครับผมไม่ได้ไปว่าท่านหรอกครับทุกคนต่างมีภาระหน้าที่กันนะครับ ผมออกมาไลฟ์สดออกมาพูดเนี่ยก็ไม่ต้องการที่จะ ไปว่าใครนะครับแต่ว่าขอขอให้คิดหน่อยเถอะครับผมไม่ได้เป็นนักการเมืองไม่ได้มาหาเสียงให้ใครและก็ไม่คิดจะลงเล่นการเมืองอะไรกับใครนะครับ อะไรที่เป็นประโยชน์ก็นั่นนะครับ ข่าวพวกเราเวลาลงเนี่ยถ้าข่าวเกี่ยวกับเรื่อง มีการปะทะ เขมรบุก นะครับ หรืออะไรที่เป็นภัยอันตรายท่านบอกวันเวลาสถานที่หน่อยเถอะครับ เขาจะได้ระวังถูกชาวบ้านมันขวัญผวาครับ นะครับ แล้วเที่ยวใหม่เนี่ย ไอ้จรวด พี เอส แอล ศูนย์สาม เนี่ยที่ยิงได้หนึ่งร้อยสามสิบกิโลหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลอันนี้ว่าสร้างความหวาดระแวงเป็นวงกว้าง เป็นวงกว้างให้แก่ ให้แก่ประชาชนหลายจังหวัดนะครับ นับจากจุดที่ตั้งมาหนึ่งร้อยสามสิบกิโลหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลโอ้โหมันหวาดผวากันไปหมดนะครับก็ขอความกรุณา กองทัพอากาศนะครับผมพึ่งกองทัพอากาศผู้บัญชาการ ทหารอากาศนะครับ ท่านปักหมุดเข้าไว้หน่อยครับที่ตั้งไอ พี เอส แอล ศูนย์สาม เนี่ย ของกัมพูชาที่เดิมมันมีหกแล้วก็ถูกทำลายไปหนึ่งระบบเหลือห้าคันเนี่ยนะครับ มันตั้งอยู่ตรงไหนที่ตั้งปืนใหญ่อยู่ตรงไหนนะครับที่ตั้งปืนใหญ่อยู่ตรงไหนที่ตั้งจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อยู่ตรงไหนนะครับฐานบัญชาการมันอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้ามีการปะทะกันเนี่ยอย่างที่ผมกราบเรียน ทหารบกเขายันได้อยู่แล้วครับ ด้วยอาวุธเล็ก ด้วยปืนคอด้วยปืนใหญ่ กองทัพอากาศบินไปยังไม่ต้องไปเสริมเขาตรงนั้นแหละครับปล่อยให้ทหารบกโชว์ฝีมือรับมือไปก่อน ท่านไปบอมพวกนี้ปรึบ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 ให้หมดเลยครับ ฝูงบินมีเท่าไหร่บินขึ้นไปครับ และจะจบเร็ว นะครับ เที่ยวสองค่อยมาบอมเสริมไอ้จุดที่ปะทะกันนะครับ เที่ยวที่แล้ว หกพัน กว่าเนี่ยเที่ยวสองผมว่า เละนะครับแล้วมันต้องเอาให้สงบราบคาบ จะได้ไม่มา ก้าวร้าวกับประเทศไทยอีกนะครับ ตอนนี้ในสังคมโลกเนี่ยถือว่าเราเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษมากนะครับ เป็นสุภาพบุรุษมากนะครับ มีอะไรก็เจรจามีอะไรก็จนเขา ว่าเราเนี่ยสุภาพบุรุษเกินไปอ่อนแอเกินไปนะครับมาเนี่ย ท่านลองดูอิสราเอลกับ อิหร่านดิ พอมีอะไรมันโจมตีหัวใจเลยนะครับมันโจมตีหัวใจเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังประสาทเสีย คืออย่างนี้ครับ ถามว่ามันเอาโดรนมาบินแล้วไปตกใจทำไมตื่นทำไม ถ้าท่านเคยรบอยู่เคยรบอยู่นะครับ เราอยู่ในฐานเราเนี่ยอยู่ในฐานนะครับ ชุดชคตเนี่ยชุดคุ้มครองตำบลหรือฐานที่ประจำการแนวชายแดนเนี่ยครับ ไม่ต้องโดรนบินแล้วครับแค่ฝ่ายตรงข้ามเอาไฟฉายมาฉายแป๊บแป๊บเนี่ยนะครับนอนไม่หลับกันทั้งคืนแล้วครับ นะครับหรือมันเป่านกหวีดปี๊ดอย่างเงี้ยนะครับทั้งทั้งที่ไม่มีอะไรมันมาเป่าคนเดียวอ่ะมันทำสงครามจิตวิทยากับเรา นอนไม่หลับเราไม่ได้หลับได้นอนแล้วนะครับ หรือมันมายิงแหย่ปั้งปั้งแล้วก็เงียบไปเนี่ยผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ใช้อย่างนี้นะครับ เขมรที่รบ อยู่แนวชายแดนเนี่ยเป็นทั้งเขมรตั้งแต่ยุคสงคราม เป็นเขมรแดงนะครับเป็นเขมรแดงนะครับเป็นเขมรแดง ซึ่งใช้ยุทธวิธีกองโจรนะครับ ใครจะไปนอนหลับครับมันฉายไฟแป๊บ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 หรือมันเป่านกหวีดหรือมันเอาโดรนมาบินอย่างเงี้ยนะฮะ มาเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะทิ้งลูกแตกมาใส่หัวเมื่อไหร่นะครับ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมคำถามผมมันไม่เดินเลย แต่แป๊บนะ ช่องดำมันเดินดีแต่โดนบล็อกไป อ่าพอเดินแล้วครับคำถามพอเดินแล้วนะครับ เราก็ พอมีความรู้ พอมีประสบการณ์บ้างก็มาแนะนำ อะไรที่มันเป็นประโยชน์กับชาวบ้าน เป็นการบอกกล่าวเป็นการเตือนชาวบ้านได้ผมผมก็จะทำครับนะฮะผมไม่ทำด้วยอคตินะครับบางคนก็มาวิพากษ์วิจารณ์ด้วยอคติกับคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยผมไม่ว่ากันนะครับทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินนะครับท่านก็เลือกฟังเอาครับ อย่าไปเลือกเชื่ออย่าไปเลือกเชื่อเพราะ ยังไงก็วิเคราะห์นะครับในภาพรวมนะครับแต่ผมจะพูด ในข้อเท็จจริงนะครับในข้อเท็จจริงนะครับ ในข้อเท็จจริง เอาเฉพาะสรุปก่อนจะจบนี่นะครับวันนี้ไลฟ์ไม่นานนะครับไลฟ์ไม่นานนะครับ อ่าอย่างนี้ครับ โดยหลักแล้วเนี่ย ถามว่าทำไมเขมรมาพุ่งเป้าหมายเป็นประชาชน นะครับ มันอยากให้เข้า ให้สังคมทั่วโลกเนี่ย หันมาสนใจไงว่าเป้าหมายเป็นพลเรือนหรือพี่น้องประชาชน แต่เขมรเขาไม่ยอมรับว่าเขาเป็นคนยิงเราระเบิดเรานะ เขาหาว่าเราเนี่ยยิงกันเอง ระเบิดตัวเองวางระเบิดตัวเองนะครับและประชาชนบาดเจ็บล้มตายนะครับ ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะครับ ไอ้ซากศพทหารที่อยู่แนวชายแดนเนี่ย แล้ว ไม่ยอมมาเก็บเนี่ย เดี๋ยวมันก็บอกว่า ข้อเท็จจริงอย่างที่ผมบอกไปแล้วหนึ่งแม่นกลัวรับสภาพความพ่ายแพ้กลัวประชาชนเขมรด่ามันนะครับ กลัวญาติพี่น้อง ของทหารที่เสียชีวิตด่ามัน มันอาจจะเรียกร้องกาชาดสากลก็ได้ว่ามันไม่สามารถเข้าไปเก็บได้นะครับ ไม่สามารถเข้าไปเก็บได้เรียกร้องกาชาดสากลช่วยมาเก็บหน่อย นะ พอกาชาดสากลไปเหยียบกับระเบิดมันบอกนี่ไงไทยไปวางเขาไว้โอ้โหเล่เขมรเนี่ยคนอย่างนี้คนอย่างฮุนเซนเนี่ยนะครับ ผมอย่างนี้ครับท่านผู้ช่วยทูตทหารครับ ท่านกระทรวงกลาโหมครับ ท่านผู้บัญชาการทหารบกครับ เชิญท่านผู้ช่วยทูตทหารเนี่ย ไปเยี่ยมที่แนวชายแดนอีกสักครั้งนะครับ เอาแค่ผู้ช่วยทูตทหารครับไปดูสภาพเลย ว่าเนี่ย เขตแดนไทยแค่เนี้ย ทหารเขมรเสียชีวิตอย่างเงี้ยเราเปิดโอกาสให้เขามาเก็บเขาไม่ยอมมาเก็บครับ ฟ้องให้ ชาวโลกเขารับทราบผ่านผู้ช่วยทูตทหารนะครับ ที่ท่านพาไปดูวันนั้นนะครับ เชิญเข้ามาอีกสักครั้งนะครับเอาไปให้เขาดูเลยว่าเนี่ย เราไม่เคยลุกล้ำเราอยู่ในกฎกติกาตลอดเลยนะครับ พาไปจุดไหนก็ได้ครับจะภูมะเขือก็ได้ครับ มาเนี่ยนะฮะ ไอ้ไอ้ไอ้โดรนทิ้งระเบิดนี่ก็ต้องระวังนะอันตรายเหมือนกันนะครับแม้แต่กะเหรี่ยงโจมตีกับทหารพม่านี่แค่ใช้โดรน ทั่วๆไปที่หาซื้อได้ในประเทศไทยเกลื่อนหมดเนี่ยนะครับ ผูก หัวกระสุนปืนคอไปทิ้งเนี่ยยังฐานพม่ายังแตกเลยนะครับ มันก็ต้องระมัดระวังนะครับทหารเขาก็เตรียมการรับมืออยู่แล้วนะครับตรงจุดนี้นะครับ บางที หลักยุทธวิธีอะไรเราก็พูดไม่ได้นะครับ พูดพูดมากไม่ได้เหมือนกันนะครับ ผมรำคาญกับแอร์ผมเหลือเกินมันติดติดดับดับนะครับไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ เปิดแล้วก็ สิบยี่สิบนาทีก็ดับสิบยี่สิบนาทีก็ดับ ไม่รู้เป็นอะไร ขอโทษ ใกล้จะโดนลูกข้าวหลามแล้วละมั้ง อ๋อขอบคุณครับหันแวบมาใครให้เงินรางวัลก็ไม่รู้โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับ อ๋อที่กองบินห้าประจวบใช่ไหมครับ สารวัตรทหารจับคนบินโดรนได้ แต่พอสภ.เมืองประจวบกลับบอกว่าเข้าใจผิด เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโทรไปสอบถามผู้กำกับสภ.ประจวบนะครับว่าข้อเท็จจริงยังไงนะครับแต่ว่าไอ้จังไรนี่มันเอาโดรนไปบิน ที่กองบินห้านี่นะครับ มันก็อย่างนี้ลูก เช่นเราจับผู้ต้องหามาได้คนหนึ่ง นะครับ รู้ทั้งรู้ว่ามันผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นสายลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็บอกว่าไม่พบการกระทำความผิดปล่อยตัวไป <laughs> ก็ปล่อยตัวไปครับมีพยานหลักฐานว่าปล่อยตัวไปแต่ไอ้เหี้ยนี้หายไปเลยนะครับ ไอ้นี่หายไปเลยนะครับ ไปไหนก็ไม่รู้ประเทศมันก็ไม่กลับนะครับบ้านก็ไม่กลับคงจะกลัวนะครับหายสาบสูญไปเลยนะครับ นะครับ ต้องดูข้อเท็จจริงดู นั่นหน่อยนะครับ ระดับมึงไปบินโดรนที่บนห้านะครับ แล้วมันเข้าไปทาง เขมรไปทางจันทบุรี ไปยังไงถึงกับประจวบกองบินห้าประจวบเครื่องบิน เอฟ ห้า อยู่ที่นั่นฝูงบินอยู่ที่นั่น ไปทิ้ง จี พี เอส ไว้ที่นั่นนะครับ สมัยก่อนนะมีครับ เวลาจับผู้ต้องหามาได้นะว่าเป็นโจรปล้นฆ่านะครับโจรปล้นฆ่าไอ้ตัวนี้ตัวจริงเลยนะครับแต่ตำรวจมาดูแล้ว ผู้เสียหายมาดูแล้วนะครับ ผู้เสียหายก็บอกว่า ใช่ไอ้คนนี้แหละปล้นฆ่าและข่มขืนฉันนะครับ เราก็บอกว่าอย่าไปชี้ตัวมันชี้ตัวว่าไม่ใช่นะครับ ชี้ตัวว่าไม่ใช่เพราะผู้เสียหายชี้ตัวไม่ใช่ ไอ้นี่ก็ได้กลับบ้านครับ
อืมสวย
พร้อมกำลังคุ้มกันนะครับแต่ปรากฏระหว่างทาง
อืมขิงแล้วกัน
ปรากฏเจอใครก็ไม่รู้ ดักถล่ม
มันเปิด
ตุยเย่ไปแปดทิ้งแปดศพเก้าศพนะครับมา เพราะติดคุกจริงๆคดีปล้นมันก็ไม่กี่ปี ปล้นฆ่าติดคุกศาลพิพากษาจำคุกเจ็ดร้อยปีติดจริงๆสิบกว่าปีออกมาอีกแล้วนะครับแถมออกมาเป็นผู้มีอิทธิพลด้วยกลางด้วยนะฮะมา <laughs> ท่านยมผิดไปแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ไปอ้างท่านนะครับท่านพญายมนะครับไปอ้างท่านไปเรื่อยมาเนี่ย ก็ผมบอกแล้วครับที่จริงผมไม่อยากไปยุ่งกับเด็กจริงๆนะครับ ที่ว่าพรายกระซิบเนี่ยเป็นควายกระซิบไปแล้วนะครับพอผิดเนี่ยนะฮะ ก็เด็กๆครับเขาก็ทำมาหากินเข้าไปนะครับขายของพรีเซนต์เครื่องสำอางไปอะไรไปดูมดดูหมอบ้างอะไรบ้างก็ว่าไปนะครับแต่เที่ยวนี้หนูทำให้ชาวบ้านเขาแตกตื่นนะลูก ผมก็เลยออกมาตักมาเตือนหน่อยนะ แก้ไขได้ลูกอะไรแก้ไขได้ก็แก้ไขได้นะครับ
อืม
มันชาวบ้านแตกตื่นนะ
อืม ชื่อ
ถ้าไปบอกหวยและเขาซื้อผิดก็ ไอ้คนซื้อก็ด่าหน่อยอะไรหน่อยนะครับแต่ว่า อ๋อที่ผมใส่เชิ้ตสีขาวใช่ไหมครับมันเพิ่งถอดเนคไทถอดสูทไปงั้นลูก ถอดเนคไทถอดสูทนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าก็รีบมาไลฟ์ก่อนนะครับ นะฮะ ไอ้ฮุนเซนนี่ไปเชื่อมาก ไม่ได้มันเป็น สงครามจิตวิทยาเรา นะครับ ถามว่าฮุนเซนเป็นผู้นำที่มีอำนาจมากที่สุดในเขมร
มาก
ฮุนเซนโพสต์ปั้ง ทหารประเทศไทยไม่ต้องนอนตลอดแนวชายแดนเลยครับ เฝ้าระวังกันนะครับ ผมถึงบอกว่าท่านผู้บัญชาการทหารอากาศครับ เที่ยวนี้นะถ้าฮุนเซนมันประกาศสงครามอีกสั่งบุกประเทศไทยอีก ท่านช่วยไปบอมมันหน่อยเถอะครับ มันจะได้จบผมเรียนแล้วว่าถ้าฮุนเซนไม่ตุยเย่เฝ้ารากมะม่วงนี่มันไม่จบครับ นะครับ มันไม่จบฮะมา ท่านอย่าไปเชื่อเลยพวกบ้าๆบอๆนะครับ ที่ทำของใส่แม่ทัพ ทำของใส่บุคคลสำคัญของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็ตอนมันไปทำพิธี บวงสรวงฟ้ายังผ่าเสียชีวิต นะครับ และแปลกนะ ปกติบ้านเราก็พ่อมดหมอผีเยอะนะ พวกทรงเจ้าเข้าผีอะไรบ้านเราก็เยอะนะครับ <laughs> ท่านนึกภาพสิมันไปทำพิธีอย่างนั้นแล้วก็ ของเราเนี่ยพ่อมดหมอผีเราไปทำพิธีมันก็เหมือนกับคนเพี้ยนกับคนเพี้ยนทำพิธีใส่กันนะฮะ เดี๋ยวเราก็อย่าไปประมาทนะครับชาวบ้านที่อยู่บริเวณแนวชายแดนนะครับรถเตรียมน้ำมันไว้ให้พร้อมนะครับเตรียมเราคาดการอารมณ์ของฮุนเซนเนี่ยไม่ได้ ทหารเขมรมันเชื่อฟังคำสั่งฮุนเซน มันเสียหน้าผมก็ประเมินเองนะครับว่า จะต้องมีเกิดการปะทะกันอีกนะครับแต่จะไปถึงขั้นไหนอะไรยังไงเนี่ย ผมไม่ทราบนะครับผมไม่ทราบนะครับเราก็อย่าประมาทนะครับผมรู้ว่า อย่าว่าแต่ท่านอยู่แนวชายแดนเลยผมอยู่ที่กรุงเทพมหานครผมยังนอนไม่หลับเลยเมื่อคืนนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมผมเหลือเพียงช่องทางเดียวนะครับช่องทาง YouTube นี่นะครับช่องโจเรวัตกลิ่นเกษรเนี่ยนะครับ ส่วนช่องดำที่ว่า มือปราบขุนดงหนึ่งเนี่ยผมยังไม่กล้าเอามาไลฟ์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนบล็อกไปอีกอะไรอีกนะครับในสถานการณ์อย่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพนะครับที่ท่านเคารพนับถือบารมีของพระสยามเทวทิราช พระแก้วมรกตบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งปวง เป็นกำลังใจให้พี่น้องตำรวจทหารที่อยู่แนวชายแดนและชาวบ้านที่อยู่เวรแนวชายแดนให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ